เกลี่ยใบไม้กลุ่มนี้ดู ว้าว นี่ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ป้าอ้นพาทุกคนมาเข้าป่าหาเห็ดอีกแล้วค่ะ ว่าแล้วก็ไม่รอช้าค่ะ เก็บเห็ดฤดูร้อนต้องทำใจหน่อยนะคะ เห็ดเขาจะแคระแคระแกรนแกรนค่ะ เกือบเน่าแล้วนะคะเนี่ย ดูค่ะ ถ้าเขากินเหมือนเดิมนะคะ ก็เก็บเฉพาะดอกที่ทำความสะอาดง่ายนะคะ ดอกที่เล็กๆ ถ้ากินก็ปล่อยไว้ค่ะ ตรงนี้ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะคะ ฝนตกไม่ทั่วฟ้าค่ะทุกคน บางพื้นที่แบบว่าตกหนักมากนะคะ เห็ดออกเยอะมาก แต่ฝั่งป้าอ้นอยู่ตกปรอยๆค่ะ วันนี้เก็บก็ เท่าที่ได้นะคะ จะเอาไปผัดรวมกับบร็อคโคลี่เป็นอาหารเย็นนี้ค่ะ เป็นอาหารเย็นเย็นนี้ค่ะ ยี่พูดให้มันถูกนะ ว้าวทุกคนคะ ดูเห็ดเขาออกค่ะ หูยังเล็กๆอยู่เลยนะคะ หู กลุ่มนี้เขาก็ ยังมีดอกเล็กๆเยอะแยะมากมายค่ะ เพราะอ้นคงเก็บไม่หมดนะคะ <laughs> ไม่รู้ว่าใครจะมาเป็นโชคดี มาเป็นโชคดี มาเป็นผู้โชคดีได้มาเจอตอนที่เขาโตกว่านี้ค่ะ เพิ่งเคยเห็นนะคะเนี่ยว่าออกเยอะขนาดนี้ <laughs> มือบังกล้องขออภัยค่ะ หูยเสียดาย เขาจะโตกว่านี้ตอนไหนเนาะนี่เนาะ ป้าอ้นไม่มีเวลาจริงๆค่ะ นี่ค่ะทุกคนเจอดอกใหญ่ดอกหนึ่งค่ะ หุยตรงนี้มีมด นี่ค่ะทุกคน มดขึ้นเห็ด <laughs> ขอเก็บดอกที่สะอาดสะอาดแล้วกันนะคะ ยอมรับว่าปีนี้เป็นปีของเห็ดเหลืองนะคะ เขามาเกิดตรงที่โล่งๆอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าแดด ถ้าแดดจ้าๆมาเขาก็จะเหี่ยว แล้วก็จมดินไป ถ้าทากไม่มากินก่อนนะคะ ถ้าเกิดใต้ใบไม้เขามีโอกาสที่จะ ดอกเขาจะมีโอกาสที่จะใหญ่กว่านี้ค่ะ พอพูดปุ๊บก็เจอปั๊บเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ถ้าเขาอยู่ใต้ใบไม้เขามีโอกาสที่จะจะใหญ่ค่ะ อีกดอกนะคะ ตั้งแต่เดินมายังไม่เห็นเห็ดผึ้งเลยนะคะทุกคน ที่อื่นเขาได้เก็บเห็ดผึ้งกันแล้วอะ เห็ดผึ้งหวานนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ ป้าอ้นได้เห็ดมันปูก็แซ่บค่ะ ดอกเล็กๆเยอะมากเลยค่ะ ตรงนี้เป็นกระจุก งัดค่ะ โอ้ตรงนี้ค่ะ ใต้ใบไม้ดอกเขาใหญ่ไหมอะ โอ้ใหญ่จริงค่ะ แต่ใหญ่ไม่ <laughs> ไม่มากนะคะ เกลี่ยใบไม้กลุ่มนี้ดู ว้าว นี่ค่ะ ถ้าเขาอยู่ใต้ใบไม้ดอกเขาจะใหญ่สวยอย่างนี้นะคะ ดูชัดๆ ความจริงจะถ่ายรูปค่ะ ถ่ายรูปแป๊บนะคะ ทุกคน ถ่ายรูปเสร็จลืม พอจะถ่ายวิดีโอลืมกดถ่ายวิดีโอนะคะ ตอนเก็บดึงเห็ดออกมาไม่ได้ถ่ายอีกแล้ว โอ้ยเนาะ ปึกอีกแล้วค่ะ เสียดายมากค่ะ ลืมกดอัดวิดีโอตอนที่ดอกสวยๆนะคะ และที่แย่ไปกว่านั้น ฟ้ามืดมาแล้วค่ะ เก็บเห็ดแข่งกับฝนอีกแล้วป้าอ้น ลุ้นค่ะ นั่นฟ้าร้อง ป้าอ้นคงต้องกลับบ้านก่อนนะคะทุกคน ก็ไม่รู้เหมือนกันว่า จะมีเวลามาก่อนที่คนอื่นเขาจะเอาไปหรือเปล่าเนาะ อันที่ป้าอ้นเก็บเมื่อกี้ ใส่ตะกร้าไว้ อุ้ยนี่ฟ้ามืดมาแล้วค่ะทุกคน อุ้ยเสียดาย เอาอีกสักกระจุกหนึ่งไหมก่อนที่จะเปียก ลุ้นว่ามีแดดส่องผ่านไหม ถ้ามีแดดจะ จะยังพออยู่ต่อนะคะ แต่พออยู่ป่าลมแรง ฟ้ามืดลมแรงก็ โอ้ ขาดค่ะ ก็น่ากลัวนะคะทุกคน คงต้องตัดใจค่ะ ยังได้ดอกใหญ่อยู่ค่ะ นาน เสียงฟ้าร้องแล้วนะคะทุกคน จุกนี้ไปด้วยค่ะ ระหว่างทางกลับบ้านนะคะ โอ้ อันนี้เล็ก แต่ขายาวนะคะ
ป้าอ้นขอขอบคุณทุกคนสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณท่านผู้ชม ผู้ติดตาม ขอบคุณทุกไลค์ ทุกคอมเมนต์ และทุกกำลังใจดีๆ ที่มีให้กับป้าอ้นเสมอมา แล้วเจอกันคลิปหน้า ขอให้ทุกคนมีความสุขทุกๆวัน มีแต่ความเบิกบาน สวัสดีค่ะ